ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip.
เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของทางด้านคริปโตกับทางด้านคุณเอ็ดเวิร์ด Gossip คริปโตกันนะคะ สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคริปโตจะส่งความสุขส่งท้ายปีไหม
ตอนนี้ตลาดก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับสำหรับตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับตอนนี้เหรียญหลักๆเนี่ยก็เหมือนกำลังเลือกทางนะว่าจะกำลังไปทางไหนนะครับก็เลยไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้เนี่ยมันจะสามารถส่งความสุขให้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าสิ้นปีนี้ไม่ทันเนี่ยก็ต้องไปรอในช่วงของปีหน้าเลยนะครับผมก็สรุป
อืม
ราคาก่อนละกันนะครับตอนนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin ก็อยู่ที่ 46,500 ดอลลาร์สหรัฐครับ ก็ พยายามจะขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ยังไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับแล้วก็พยายามจะลงมาก็ยังไม่สามารถลงมาได้นะครับก็ ต้องดูกันไปนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับเพราะผมรู้สึกว่า มันเวลามันลงเนี่ยมันก็ยังลงไม่สุดสักทีนะคือมันต้องลงแรงกว่านี้นะครับมันถึงจะขึ้นไปได้นะครับทีนี้ มันขึ้นก็ขึ้นทีละนิดลงก็ลงทีละนิดนะครับนี้ก็ต้องดูกันไปนะว่าต้องรอแรงเหวี่ยงของมันนะครับแต่ว่าได้ Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ 3,900 ดอลลาร์สหรัฐครับ Binance Coin ตอนนี้อยู่ที่520 ดอลลาร์สหรัฐ Solana อยู่ที่ 179.19 ดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็ Cardano ตอนนี้อยู่ที่ 1.24 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็สภาพโดยรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวนะครับผมส่วนตลาดไทยครับตลาดไทยเช้านี้ครับราคา Bitkub Coin ก็มีการย่อลงมานะครับประมาณ 3% ครับตอนนี้เนี่ยราคาของ Bitkub Coin ก็อยู่ที่ 361.2 นะครับผมก็ ถ้าใครไปดูกราฟเทคนิคนะครับตอนนี้เนี่ยเหรียญครับก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เข้าในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่อันตรายเหลือเกินนะฮะแล้วก็ Bitcoin ครับ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ 1,592,900 บาทครับ USDT ครับตอนนี้อยู่ที่ 34.14 บาท Ethereum ครับตอนนี้อยู่ที่ 133,957 บาทครับแล้วก็เหรียญเนียตอนนี้อยู่ที่ 305.22 บาทนะครับก็บวกขึ้นมา 4.9% นะครับก็ทั้งตลาดไทยนะครับก็ค่อนข้างนิ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีเหรียญเนียเนี่ยที่มีการปรับราคาขึ้นมานั่นเองนะครับผม ส่วนเนื้อหาวันนี้นะครับผมก็ก่อนหน้านี้นะถ้าใครที่ได้ยินข่าวกันมาตลอดนะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยก็ได้มีการออกมาแบนคริปโตเคอเรนซีกันอย่างจริงจังนะครับในการห้ามให้ประชาชนเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนด้วยคริปโตเคอเรนซีห้ามมีการถือครองด้วยคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ห้ามมีการขุดคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเหมือนทางรัฐบาลจีนนะครับก็ได้มีการออกมาพุ่งเป้าที่สื่อต่างๆครับก็ได้มีการประกาศสั่งห้ามนะครับผมห้ามมีการแชร์วิดีโอนะครับที่เกี่ยวกับห้องกับคริปโตเคอเรนซีเป็นเด็ดขาดเลยนะครับผมซึ่งวิดีโอต่างๆเนี่ยรวมไปถึงพวกการยิง ad โฆษณาอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งทางจีนเนี่ยเขาก็มองเลยนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นอาวุธของระบบทางการเงินนะครับว่าทางประเทศจีนเนี่ยก็ต้องการให้เงินสกุลหยวนของตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มองว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะสามารถมาทำลายเงินหยวนได้นะครับผมเงิน fiat เงินธนบัตรที่ใช้กันอยู่นะครับซึ่งทำให้ทางประเทศจีนต้องตัดสินใจที่แบนมันออกไปนะครับผมแล้วก็ผลิตนะครับตัวเหรียญ CBDC หรือ Central Bank Digital Currency นะครับซึ่งเป็นเหรียญ ตัวของธนาคารกลางเองนะครับผมที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนของคริปโตเคอเรนซีที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเข้ามาใช้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยประชาชนในประเทศจีนเนี่ยก็เริ่มมีการใช้หยวนดิจิตอลกันไปแล้วนะครับรวมไปถึงสถาบันการเงินในประเทศจีนนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยทำให้ทางประเทศจีนก็ต้องออกมาย้ำนะครับว่ายังคงแบนคริปโตเคอเรนซีอยู่นะครับแล้วก็แบนวิดีโอเนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ ล่าสุดครับก็มีรายงานออกมาจาก Santiment ครับ Santiment เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่ วิเคราะห์นะครับเก็บข้อมูลของบล็อกเชนนะครับผมก็เขาก็จะมีตัวเลขต่างๆนะครับที่ออกมาวิเคราะห์ข้อมูลกันอยู่เรื่อยนะครับผมล่าสุดเนี่ยฮะก็ทาง Santiment เนี่ยก็ได้ค้นพบนะครับว่า Tether Stablecoin เหรียญ USDT เนี่ยที่เป็นเหรียญ Stablecoin ที่มีการตรึงมูลค่าไว้กับดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ดูเหมือนว่าถูกดูดเข้ากระดานเทรดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็คือมีการมิ้นก็คือการผลิตนะครับผมมีการผลิตเหรียญ Tether ออกมาเนี่ยก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเม็ดเงินของตัวเหรียญ Tether ครับผม ไหลเข้านะครับบน Exchange ต่างๆเนี่ยนะครับมากกว่า 22.5% แล้วนะครับหรือประมาณ 8.99 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับผมซึ่งทางนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับเขาก็มองนะครับว่าการที่ Tether เนี่ยมีการผลิตมากขึ้นขนาดนี้เนี่ยแสดงว่ากำลังซื้อของนักลงทุนนะครับกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมรวมไปถึง Glassnode ครับ Glassnode ตอนนี้เนี่ยก็ออกมา วิเคราะห์นะครับแล้วก็พบว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin ที่นักขุดคริปโตเนี่ยส่งไปยังกระดานเทรดนะครับผมก็กำลังลดลงอย่างเรื่อยๆเลยนะครับผมซึ่ง Miners to Exchange Flow Index นะครับที่เราเห็นเนี่ยก็ได้แตะระดับต่ำสุดในรอบ 5 ปีเลยนะครับผมแล้วก็ Miner Outflow Multiples นะครับก็ แตะระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือนด้วยนะครับผมซึ่งสังเกตได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยผู้คนเริ่มมีการถือครอง Bitcoin กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโดยเฉพาะเจ้ามือรายใหญ่ๆเนี่ยมีการเพิ่มการถือครอง Bitcoin นะครับมากกว่า 100 ถึง 1,000 BTC เลยหรือสูงขึ้นกว่า 193 ที่อยู่ด้วยกันนะครับประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีข่าวค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin ที่มีทางสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกันมากขึ้นนะครับผม มีกองทุนต่างๆนะครับเข้ามาเปิดกองทุน Bitcoin นะครับก็เห็นเป็นที่แน่ชัดเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็มีเจ้ามือเข้ามาในวงการมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเจ้ามือพวกนี้เนี่ยก็คือเหล่าสถาบันนี่แหละนะครับที่ออกมาประกาศเพิ่มการถือครอง Bitcoin กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของชาวไทยเรานะครับผมคือตัว Cardano เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม บล็อกเชนเนี่ยที่ ติด top อันดับ 5 ของโลกนะครับผมในส่วนของ Market Cap เนี่ยครับ Cardano ADA เนี่ยแต่กลายเป็นว่าจำนวนการทำธุรกรรมของ Cardano ตอนนี้นะครับผมทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เพียงแค่ 23.2 ล้านธุรกรรมเองเท่านั้นนะครับผมแต่ว่า Bitkub Chain เนี่ยนะครับเป็นแค่ น้องใหม่ในไทยนะครับผมที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนะครับผมกลายเป็นว่ายอดการทำธุรกรรมของ Bitkub Chain เนี่ยมากกว่า Cardano ไปแล้วนะครับผมซึ่ง ล่าสุดนะครับก็คุณสกลกรนะครับผมหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ Bitkub เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ลงบน Facebook ของตัวเองนะครับแล้วก็ได้มีการเปิดเผยกราฟนะครับที่เปรียบเทียบการทำธุรกรรมต่างๆบนเครือข่ายของบล็อกเชนนะครับสำหรับแต่ละเหรียญนะซึ่งล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่า Bitkub Chain ครับก็มีการทำธุรกรรมมากกว่า Cardano ไปแล้วนะครับผมโดย Bitkub Chain เนี่ยมีการทำธุรกรรมอยู่ที่ 29.2 ล้านธุรกรรมครับส่วน Cardano เนี่ยมีอยู่ที่ 23.2 ล้านธุรกรรมเท่านั้นนะครับผมก็ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าถึง Cardano เนี่ย เป็นบล็อกเชนนะครับที่ คนให้ความสนใจกันทั่วโลกนะแต่กลายเป็นว่าโปรเจกต์เนี่ยก็ไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่นะครับผมถึงแม้ว่าทางคุณชาวซาคาริซันเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดนะครับผมโน้มน้าวสิ่งต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่า Cardano จะมีการอัปเกรดตัวเองนะครับที่จะมีการรองรับ Smart Contract ที่จะ สามารถมาทำนู่นนี่ต่างๆได้นะครับการทำ DeFi อะไรนู่นนี่หลายๆอย่างนะครับผมซึ่งก็ อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็น Ethereum Killer ด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีใครเข้ามาสนใจในตัว Cardano สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ยิ่งไปกว่านี้เนี่ยBitkub Chain เนี่ยก็เข้ามาลงทุนโอ้โหสักขนาดคือต้องบอกก่อนว่าใน Bitkub เนี่ยคือ คนไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบ NFT นะครับเพราะว่า Bitkub เนี่ยเขาก็มีแพลตฟอร์ม NFT ของตัวเองนะแล้วก็ตัวเกมนะครับผมซึ่ง Bitkub เนี่ยก็มีเกม Morning Moon Village ของตัวเองนะครับผมซึ่งก็แน่นอนครับว่าส่วนพวกนี้แหละที่มันทำให้ตัว Bitkub Chain เนี่ยมียอดการทำธุรกรรมเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องดูกันไปสำหรับ Cardano นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Cardano เนี่ยก็ เหมือนความเชื่อมั่นในตัวแฟนคลับของ Cardano เองเนี่ยก็น้อยลงนะครับผมก็ยอมรับนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยก็มีถือ Cardano เนี่ยบางส่วนด้วยนะครับแต่ก็เริ่มมองนะครับว่าราคาของมันนี่ก็ไม่ขยับไปไหนนะครับผมเวลาตลาดลงมันก็ลงตามนะครับแต่เวลาตลาดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นตามกับเขาเลยนะครับผมก็ต้องดูกันไปนะครับว่าชาลส์ ฮอดกินสันเนี่ยหรือผู้ก่อตั้ง Cardano เนี่ยนะครับเขาจะมีโปรเจกต์อะไรออกมาที่จะพัฒนาให้ผลักดันตัวราคาของ Cardano เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็เป็นผลสำรวจนะครับผมจากทาง CNBC นะครับเป็นผลสำรวจเกี่ยวกับ Generation นะครับกับตัว Cryptocurrency นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการค้นพบนะครับว่า 83% ของ Gen Y หรือ Gen Millennial เนี่ยเป็นเจ้าของ Cryptocurrency ครับผมก็ Gen Y หรือ Gen Millennial นะครับก็เป็นคนวัยทำงานเนี่ยแหละนะครับผมก็เป็นรุ่นผมนะครับแล้วก็รุ่นที่แก่กว่าผมอีกนะครับผมก็ถือว่าเป็น Gen Y นะก็ถือว่าเป็นส่วนที่ถือครอง Cryptocurrency มากที่สุดเลยนะครับผมโดย 48% นะครับก็มีการบอกนะครับว่าจะมีการเพิ่มการถือครองคริปโตมากขึ้นเนี่ยในช่วงปีหน้านะครับแล้วก็มีแค่ 6% เท่านั้นครับที่บอกว่าจะลดการถือครองลงนะครับผมก็ค่อนข้างเป็นส่วนที่น้อยมากเลยนะครับที่จะเป็น ลดการถือครองก็คือเหมือนเลิกเล่นไปแหละครับผมก็ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็ยังมองนะครับว่าตลาดเนี่ยมันยังไปไกลนะครับผมซึ่งผลการวิจัยก็ยังพบอีกนะครับว่า
อืม
53% ของเศรษฐี Gen Y เนี่ยครับมีการ ถือนะครับผมคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นทรัพย์สินนะครับเกินครึ่งเลยนะครับผมคือเกินครึ่งของทรัพย์สินตัวเองเนี่ยเป็นคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับแล้วก็1ใน 3ของคน Gen Y เนี่ยนะครับกล่าวว่าจะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยขึ้นไปอีกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมซึ่ง ผลสำรวจด้านเศรษฐกิจนะครับก็พบว่า 45% ของคน Gen Y เนี่ยมีความกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อครับแล้วก็มองนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะสามารถ เป็นตัวใน ที่จะช่วยป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อได้นะครับแต่ว่าก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวเฟดนะครับว่าเดี๋ยวเฟดได้ต้องจัดการในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย เร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมก็ไม่ได้มองว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะยาวขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าแบบสอบถามนี้นะครับก็ ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการถือครองคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ generation เลยนะครับเพราะว่ามองว่าตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่นะก็ยังเป็นคน Gen Y นะครับที่มีการถือครองคริปโตเคอเรนซีมากที่สุดนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะครับที่เป็น Generation X เนี่ยที่มีการถือครองคริปโตเคอเรนซีอยู่ที่ประมาณ 6.3% นะครับแล้วก็ Baby Boomer เนี่ยมีการถือครองคริปโตเคอเรนซีเนี่ยน้อยที่สุดเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละครับ Baby Boomer เนี่ยก็เป็นโอ้โหรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมนะก็ ถือคริปโตเคอเรนซีแน่นอนครับว่า เรื่องความรู้เรื่องเทคโนโลยีเรื่องดิจิทัลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ไม่ได้ อยู่ในยุคเขานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายนะครับผมว่าในยุคของเขาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีได้เท่ากับคนที่เป็น millennial อยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องดูนะครับว่า Gen Z เนี่ยนะครับผมเขาก็ไม่ได้การกล่าวนะครับว่า Gen Z เนี่ยมีการถือครองคริปโตมากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นเรื่องของสินทรัพย์ในเรื่องของงบทางการเงินเองก็ตามนะครับว่าที่ Gen Z เนี่ยยังจะค่อนข้างวัยรุ่นอยู่นะครับผมแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมว่าก็ต้องมาแน่นอนนะครับสำหรับ Gen Z นะครับ สุดท้ายของวันนี้ครับ ใครเป็นสายพระเครื่องบ้างครับผม ตอนนี้เนี่ยโหรันวงการมากเลย นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับล่าสุดเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยซึ่งมันแต่พักใหญ่เนี่ยผมได้เคยอ่านข่าวไปเกี่ยวกับตัวสมเด็จคอยแล้วนะครับผมว่าตอนนี้เดี๋ยวบ้านเรานะครับมีพระเครื่องดิจิทัลแล้วนะครับชื่อว่าสมเด็จคอยนะครับผมล่าสุดเนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาโปรเจกต์สมเด็จคอยเนี่ยก็กล่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแจกฟรีเลยนะครับสำหรับสมเด็จคอยนะครับผมก็มันเป็นการแจกฟรีเขาเรียกว่า AirDrop นั่นแหละครับผมเป็นการโปรโมทโปรเจกต์ของตัวเองนะครับผมคือจุดประสงค์ของสมเด็จคอยที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็เหมือนเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของบ้านเรานะครับผมก็รายได้ต่างๆนะครับผมก็จะมีการหักภาษีนู่นนี่นะครับก็จะเอา ราย ได้เนี่ยไปทนุบำรุงพระพุทธ คืออะไรนะธูปเทียนดอกไม้อะไรพวกนั้นนะครับผมก็เป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างผู้พัฒนาแล้วก็วัดป่ามหายานแล้วก็มูลนิธินายหนึ่งนะครับที่ไม่ประสงค์จะเอ่ยชื่อนะครับ
ค่ะ
ผม
เออ
ก็เป็นการร่วมมือกัน66
ตลก
ล้านนะครับ 66,186,727 เหรียญนะครับผมก็เป็นการสร้างเหรียญขึ้นมาเท่ากับจำนวนประชากรไทยในปี 2563 เลยนะครับซึ่งเขาก็ มองนะครับว่าประชาชนไทยเนี่ยควรที่จะต้องถือเหรียญสมเด็จคอยเนี่ยอย่างน้อยคนละ1เหรียญนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกมานะครับผมแจก AirDrop อยู่นะฮะซึ่งเหรียญตัวนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาบน Binance Smart Chain นะครับ ผมซึ่ง ความพิเศษยิ่งไปกว่านี้นะครับผมคือเขาเนี่ยมีการเรียนเชิญนะครับผมพระอาจารย์รายหนึ่งครับเป็นหลวงปุญญกาโมครับผมเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยด้วนครับผมเข้ามาปลุกเสกตัวเหรียญ SCD หรือเหรียญสมเด็จคอยนะครับผมก็เป็นการปลุกเสกผ่านโน้ตบุ๊กกันเลยนะครับผมเป็นการเอาสายสิญจน์เนี่ยพันแล้วก็ปลุกเสกกันไปเลยนะครับผมก็ค่อนข้างแปลกใหม่นะฮะเป็นการปลุกเสกแบบดิจิทัลเลยนะครับผมซึ่งถ้าใครเนี่ยสนใจนะครับจะเข้าไปซื้อของเหรียญสมเด็จคอยนะครับตอนนี้ก็มีการแจกฟรีแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้บนเว็บไซต์ของสมเด็จคอย .com นะครับเขาจะมีการบอกวิธีรับเหรียญนี้นะครับเมื่อวานก็ไปรับมาแล้วนะครับ1เหรียญนะก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมูลค่าของเหรียญสมเด็จคอยเนี่ยอยู่ที่ 2.5 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมว่าถ้าใครสนใจก็ไปลองดูกันได้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
ค่ะก็แปลกดีนะฮะในตอนนี้เห็นนักลงทุนก็ฝากบอกไปแนนแจก .coin ฟรี7เหรียญเป็นของขวัญคริสต์มาสด้วยโอ้
โอ้จริงเหรอคุณนาคมอ่ะเดี๋ยวผมไปดูนะเดี๋ยวผมไปดู
ไปแนน อ่ะก็ตอนนี้ในส่วนของตัว Exchange Cup
ครับ
ระเบิดระเบ้อเลยใช่ไหมฮะโตมากๆเลยระดับโลกแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
โอ้โห คือตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนพยายามที่จะไป list บน Binance ซะด้วยนะครับเหมือนเขาว่าต้องติดเรื่องเอกสารหรืออะไรก็ต้องรอดูกันไปนะครับผมแต่ผมเชื่อว่า Bitkub Chain เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นแค่ เริ่มต้นเท่านั้นครับเพราะว่าได้ข่าวว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากมายแต่เขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับแต่รู้ว่ามีอีเวนต์ใหญ่เนี่ยที่จะมาถึงอย่างแน่นอนเลยครับ
อืม อืม ค่ะอ่ะก็ NFT ตอนนี้ก็ฮิตกันมากมายเลยนะ
ใช่ครับ
บอกเอไปซื้อมาสักอย่างหนึ่งได้ไหมตอนนี้พี่ฟังมี วิชนีวิสตันที่เขามีเพลงนะฮะเพลงที่ระดับโลก
อ๋อ ครับ
เกือบล้านเหรียญเนาะเขาก็มีกันไป
ครับ จริงตอนนี้
ก็
ครับ
ต้องบอก NFT นี้กำลังได้รับความสนใจอย่างมากมายเลยเนาะในยุคดิจิทัลนั่นเองนั่นทุน
ตอนนี้ศิลปินระดับโลกก็เริ่มมีการทำ NFT อะไรออกมาแล้วนะครับผมอย่างวงการไทยวงการเพลงก็มีนะครับ GMM Grammy ก็ออกมาบอกจะพัฒนาโปรเจกต์นะครับผมหรือแม้แต่เมื่อคืนนี้นะครับวงไอดอลชื่อดังในเมืองไทยนะครับวง
อืม
BNK48 นะครับก็บอกว่าจะมีการเปิดโหวตนะครับผ่านบล็อกเชนแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดออกมานะครับผมก็
อืม
ค่อนข้างมีที่ฮิตกันมากเลยครับ
<laughs> อ่ะได้เดี๋ยวเราติดตามกันปีหน้าคงมีอะไรมันมากกว่านี้เลยนะฮะเอส
ครับ
เพราะว่าเรื่องราวของคริปโตเองตอนนี้ เงินกำลังไหลเข้าไปมากมายกันเกิดขึ้นนะฮะถ้าเรารู้ว่าเขาจะทำอะไรก็ดีนะฮะในช่วง
ครับ
ปีหน้าเราก็จะมีสัมมนาคริปโตกับอาจารย์ตั้มพิริยะ2วันซึ่งตัวนี้เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการความรู้จริงๆ
ครับ
รู้แบบจริงๆเลยแล้วก็พอวันที่3ก็ไปรู้วิธีการเทรดไอเดียของพี่นิพนธ์ในการประยุกต์เอาไปใช้นั่นเองนะอาจารย์ตั้มก็จะปูข้อมูลให้กับนักลงทุนให้แข็งๆไปเพราะว่าถ้าเรารู้อะไรที่เป็นเรื่องราวของความรู้จริงๆนะฮะเอสทำให้เวลาเราไป
ครับ
ตัดสินใจในการหาเงินน่ะมันจะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองถ้าเรารู้จริง
จริงครับ
รู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งให้รู้จริงๆเลยรู้เรื่องหุ้นก็รู้จริงๆถ้าแต่ถ้าเราไปรู้เรื่องคริปโตแล้วรู้แล้วไม่ไหวไม่ใช่เราก็จบไปแต่เรารู้ว่าเราไม่ไหวแต่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเราก็เสียโอกาสได้
ใช่ครับ
ก็เชิญชวนนักลงทุนที่ฟังในวันนี้นะฮะซึ่งราคาพิเศษมากๆเลยในช่วงก่อนสิ้นปีนะฮะทั้งสองท่านเลยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ตั้มแล้วก็พี่นิพนธ์นั่นเองนะนักลงทุนก็สามารถที่จะเข้าไป สอบถามรายละเอียดได้ที่ @BLLMI นะฮะท่านก็จะได้ติดตามในเรื่องราวของคริปโตว่าจริงๆแล้วลงทุนได้จริงหรือกับอาจารย์ตั้มนะฮะอาจารย์ตั้มก็จะได้อธิบายจริงไม่จริงกันเป็นแบบไหนและความเสี่ยงคืออะไรแล้วก็ทำเงินกับคริปโตแบบไหนอย่างไรคริปโตไหนลงทุนได้คริปโตไหนลงทุนไม่ได้เป็นต้นนะฮะก็เป็นราคาพิเศษเฉพาะในปีนี้ปีหน้าก็ราคาเต็มเลยนะฮะเพราะว่าพี่ม่อนเชื่อว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะรู้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในการที่จะมีชีวิตบนโลกใบนี้ได้ <laughs> เพราะสินทรัพย์มันเยอะมากเลยตอนนี้นะฮะแต่เรารู้ว่าสินทรัพย์แบบไหนที่เหมาะกับเรานั่นเองนะฮะ ก็ฝากนักทุนไว้อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรที่เราไม่รู้นะคะนักทุนก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงได้นั่นเองนะคะ หรือว่าเรามาลงทุนความรู้ก่อนเราจะได้คุยกับลูกเราได้ง่ายๆขึ้น <laughs> แล้วแม่จะมาเรียนกับเอสป่ะเนี่ย
โอ้ตอนนี้ที่บ้านแม่เขาก็ให้ผมมีการสอนบ้านนะครับผมเขาก็ คือแม่ผมเขาก็เริ่มศึกษาพวกนี้นะครับเพราะว่าก็อยู่บ้านว่างๆอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองศึกษาก็เริ่มให้ผมมีการแบบสอนดูแท่งเทียนนะครับอ่านกราฟหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ
ว้าว ค่ะ อ่ะก็ลองดูอ่ะคุณแม่เอ็ดเขายังสาวอยู่ก็เรียนได้แหละนะค่ะประมาณนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะคุณเอ็ดเวิร์ดธนภูมินั่นเอง
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.